การปิดช่องโหว่การกระทำผิดกฎหมายทางการเงิน กระทรวงการคลังเต็มที่กับ ดาต้าบูโร ในเวลา สอง สัปดาห์ กระทรวงการคลังไทยกำลังเร่งดำเนินโครงการ ดาต้าบูโร ซึ่งเป็นการรวบรวมและเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อปิดช่องโหว่ในระบบการเงิน และลดความเสี่ยงจากธุรกรรมเงินเทา ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญและกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม นายละวันแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง เผยว่าการดำเนินโครงการนี้เป็นการจัดระบบข้อมูลให้เป็นระบบกลาง เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ เช่น กรมศุลกากร ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่กำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเนื่องจากแต่ละหน่วยงานสามารถเก็บข้อมูลและมีฐานข้อมูลของตนเองแต่ข้อมูลเหล่านี้ ยังไม่ได้เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบทำให้การประเมินความเสี่ยง และการตรวจสอบธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย ยังไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดาต้าบูโร เป็นการจัดระบบข้อมูลให้เป็นระบบกลาง โดยจะเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมศุลกากรที่มีข้อมูลการนำเข้าส่งออกทองคำ ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ที่มีข้อมูลการโอนเงินและการซื้อขายจากต่างประเทศ และหน่วยงานที่กำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อให้เห็นภาพรวมของธุรกรรมทางการเงินได้อย่างชัดเจน นายละวันกล่าวว่าการดำเนินโครงการนี้ไม่ใช่เพื่อชี้แจงหรือเอาผิดใครแต่เป็นการปรับปรุงระบบให้เข้ากันมากยิ่งขึ้น เพื่อให้การกำกับดูแลทางการเงินมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยง จากการกระทำผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศในระยะยาว ในขณะเดียวกัน กระทรวงการคลังยังกำลังเร่งจัดทำแผนการคลังระยะปานกลาง เอ็ม ที เอฟ เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถสร้างความเชื่อมั่นในการคลังและการเงินได้อีกครั้งหลังจากที่ไทยถูกปรับเอาลุกลงในอดีต การดำเนินโครงการ ดาต้าบูโร และการจัดทำแผน เอ็ม ที เอฟ เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการปรับปรุงระบบการเงินและการคลังให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของสังคมในการป้องกันการกระทำผิดกฎหมายทางการเงิน และการสร้างความมั่นคงในระบบเศรษฐกิจและสังคม